สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะ มื้อนี้เสี่ยบอยหมูสดกะพาพี่พาน้องมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะ อันนี้ก็คือเรานางรำบ้านจำปาดงนะครับเนาะทั้ง 41 ท่านนะครับเนาะทั้ง 41 นางรำนะครับเนาะมื้อนี้ครับมารำอยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะ เป็นจังไดเป็นจังไดมาจังไดมื้อนี้เสี่ยบอยหมูสดก็ได้ รับความอนุเคราะห์จากสปอนเซอร์ใหญ่นะครับเนาะก็คือคุณภาวินีคิชิโมโตะนะครับเนาะ มาถ่ายบรรยากาศในพี่ให้น้องในเบิงได้ชมนะครับเนาะอยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะอันนี้ก็คือนางรำช้างจำปาดงนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นจังไดมาจากใดเดี๋ยวซ่องเสี่ยบอยหมูสดสิได้ถ่ายบรรยากาศในพี่ให้น้องในเบิงได้ชมกันนะครับเนาะ นี่ครับ นะครับก็คือบรรยากาศนะครับนะอยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะมื้อนี้ชาวบ้านจำปาดงกับผู้ยดีอกดีใจแล้วครับมื้อนี้ได้มารำอยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะพร้อมกับนางรำทั้ง 41 นางรำนะครับเนาะมื้อนี้มารำครับอยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านจำปาดงนะครับผู้ใหญ่บ้านจำปาดงหมู่6นะครับเนาะพร้อมด้วยแม่แดงนะครับเนาะหัวหน้านางรำนะครับเนาะอยู่ที่จำปาดงนี่แหละครับเนาะ นะครับเอาเป็นอย่างไรก็ขาดไม่ได้นะครับเนาะผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับเนาะเป็นอย่างไรก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณภาวินีคาชิโมโตะนะครับเนาะเพิ่นก็ใจบุญสุนทานหลายนะครับเนาะเมื่อนี้ จะเตรียมนางรำทั้ง 41 นางรำชาวบ้านจำปาดงนะครับเนาะเพื่อมารำอยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะเมื่อนี้เสี่ยบอยหมูสดกะทายบรรยากาศในปีให้น้องในเบิงชมกันนะครับเนาะเมื่อนี้เป็นอย่างไรกะนี่แหละครับผู้ใหญ่บ้านจำปาดงนะครับเนาะนายยุทธศักดิ์กุลมีนะครับเนาะพร้อมด้วยแม่แดงพร้อมนางรำทั้ง 41 ท่านนะครับเนาะกำลังบวงสรวงขอเซ่นไหว้คุณบารมีองค์ปู่ปาริจิตนะครับเนาะมื้อนี้กะโอ้ยเป็นอย่างไรกะขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะคุณภาวินีคาชิโมโตะนะครับเนาะเอาเป็นอย่างไรก็มาขอพรนะครับเนาะขอให้ครอบครัวคุณภาวินีคาชิโมโตะร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับเนาะเอาคิดจริงใดขอให้มุ่งมา่ปรารถนานะครับเนาะมื้อนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดกะโอ้ดีใจหลายครับมื้อนี้เนาะมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้ชมกันทั่วโลกนะครับเนาะ นี่ครับก็คือบรรยากาศครับเนาะโอ้ผ่านใบสีสู่ขวัญเนี่ยกับเพิ่นกะโอ้ยสวยสดงดงามนะครับเนาะเอาเป็นอย่างไรมาจากไหนครับเป็นอย่างไรก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะคุณภาวินีคาชิโมโตะนะครับ ขอกราบเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านจำปาดงนะครับเนาะนายยุทธศักดิ์กุลมีนะครับเนาะตีคลองนะครับเนาะตีเอาเลิกเอาใช้ครับป้อง ป้อง ป้อง ขอบคุณครับ ในนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะ ผู้ใหญ่บ้านจำปาดงหมู่ 6 นะครับเนาะ นายยุทธศักดิ์ คุณมีนะครับนะ เพื่อกันตีฆ้องลั่นกลองนะครับ นะครับ เสริมสร้างบารมีครับ เอา เป็นอย่างใดกะขาดบ่ได้กะขอให้คุณภาวินี คาชิโมโตะนะครับเนาะ ให้เพิ่นร่ำรวยเงินทองนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านจำปาดงก็ตีฆ้องลั่นกลองแล้วครับเนาะ พร้อมจะรำนะครับเนาะ นางรำทั้ง 41 นางรำนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มารำอยู่ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับเนาะ อยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะ เป็นอย่างไรกันนี่แหละครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับเนาะ เพื่อจะรำนะครับเนาะ เป็นอย่างไรก็ขอขอบคุณกับผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ คุณภาวินี คาชิโมโตะ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวตอนขณะตอนนี้ก็คือนางรำนะครับเนาะ พร้อมเพรียงกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เพื่อจะรำนะครับเนาะ เป็นจังใดมาจังใดเนี่ยแหละครับ โอ้ย นางรำมานี่ครับเนาะ พร้อมหน้าพร้อมตากันแต่งสวยทุกคนนะครับเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆ กันเลยครับ FC ไปดูกันเลย
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอพร โอ้ยน้อ ละท่านผู้ฟังเอ๋ย โอ้ยน้อ มือ 10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ย เฮ้ยยะ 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 เฮ้ยยะ
สุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดี จงเป็นของพี่ของน้อง FC ช่องเสี่ยบอย หมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะ ขอกราบสวัสดีครับ